นี่เธอวันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะการที่ได้เคยพบเจอกับอาจารย์ไพศาลแสนไชยนะคะที่ท่านกำลังเป็นข่าวดังนะคะที่ได้เปิดกรรมให้กับคุณวินัยไกรบุตรอยู่ในตอนนี้นะคือย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอะค่ะเน็ตได้รู้จักอาจารย์ไพศาลเนาะจากการแนะนำของพี่สาวที่เคารพรักคนหนึ่งนะคะบังเอิญตอนนั้นน่ะพี่ชายที่เคารพรักนะคะ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็คือทางแพทย์แผนปัจจุบันน่ะก็มองว่าคือสิ้นสุดการรักษาแล้วคือไม่สามารถรักษาได้แล้วตอนนั้นนะคะเราก็ถามตัวเองว่าเราได้ทำทุกอย่างเต็มที่หรือยังนะก็พอพี่ สาวแนะนำมาเนี่ยเราก็เลยหาข้อมูลของอาจารย์ไพศาลนะคะก็เน็ตก็ search เลยค่ะ search หาข้อมูลของอาจารย์ไพศาลแล้วคำตอบนะคะก็ได้มาแบบ2อย่างนะคะหนึ่งก็คืออาจารย์ไพศาลคือผู้มีเมตตา2นะคะอาจารย์ไพศาลคือผู้หลอกลวง แต่สำหรับเน็ตนะคะในตอนนั้นน่ะคือเรามีความรู้สึกว่าเมื่อในทางอะไรนะ วิทยาศาสตร์อ่ะมันสิ้นสุดแล้วเนาะทางเนี้ยที่มีคนแนะนำมาเนี่ยเราก็ควรจะลองเพราะพี่สาวคนนั้นนะคะเขาเล่าว่ามีรุ่นพี่ของเขาคนหนึ่งที่สนิทกันมากนะคะท่านเป็นคุณนายผู้ว่าจังหวัดหนึ่งเลยทีเดียวคืออาการของท่านณตอนนั้นก็คือว่าหามไปแล้วค่ะหามไปหาอาจารย์ไพศาลแล้วทุกคนที่พบเจอนะคะคุณนายผู้ว่าท่านนั้นก็มองกันว่าอีกไม่นานน่ะเราก็คงได้ไปงานศพ คุณนายผู้ว่าท่านนี้แน่นอนเพราะว่าท่านน่าจะไม่รอดแน่นอนแต่บังเอิญเมื่อเจอนะคะกับอาจารย์ไพศาล เขาก็มีการ เปิดบุพกรรมให้ไปไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือให้ไปขอขมากรรมนะคะผู้ที่เราทำกับเขาไว้ในชาติภพก่อนนะคะก็มีการหาเหมือนนักสืบเลยอะค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเน็ตได้เดินทางไปนะคะครั้งแรกเลยอะพาพี่ที่ป่วยไปด้วยนะคะ อาจารย์ก็มองเห็นอะไรบางอย่างนะคะตอนนั้นก็เหมือนเป็นการพบกันครั้งแรก ให้ผู้ป่วยให้พี่ชายที่เป็นผู้ป่วยได้พูดคุยกับอาจารย์ส่วนตัวเน็ตเองเนี่ยก็แค่ อยู่เบื้องหลังเนาะดูแบบ สังเกตการอยู่รอบๆนะคะ แต่เมื่อเราพบเจออาจารย์แล้วพี่ชายก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ believe เนาะเชื่อมั่นในอาจารย์ไพศาลเราก็เลยว่าอ่ะเราจะเดินหน้าต่อวันนั้นเราคุยกันแล้วปรากฏว่าพอกลับมาจาก กลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยพอจากลำพูนเรากลับไปเชียงใหม่หนึ่งคืนนะคะแล้วพอกลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยพี่ชายก็ทรุดลงอย่างหนักนะคะแล้วก็เข้าห้อง ICU โดยด่วน จังหวะนั้นนะคะก็คือเราก็พยายามเนาะที่จะพูดคุยแล้วก็คุยกับคุณแม่ของพี่ชายท่านเนี้ยค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำตามที่เขาได้ไหมเพราะว่าคนเนี่ยนะคะถ้าป่วยมากๆเนี่ยจริงๆคนที่จะแก้กรรมเนี่ยก็ต้องเป็นตัวบุคคลนั้นเองนะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ที่ผู้ป่วยไม่สามารถนะจะไปดำเนินการตามในที่ต่างๆได้ คนที่สามารถจะทำแทนได้ก็จะมีบุพการีนะคะภรรยา หรือบุตรนะคะในกรณีของพี่เขาเนี่ยก็คือวันนั้นนะคะเราก็เลยคุยกันก็คือเป็นบุพการีก็คือคุณแม่เมื่อคุณแม่ทราบเรื่องนะคะก็จึงเดินทางไปกับเน็ตเนี่ยแหละค่ะอาจารย์ไพศาลเนี่ยก็จากวันที่คุยกับพี่ชายนะคะท่านก็บอกมาว่า พี่ท่านเนี้ยจะต้องไปไหว้พระองค์ไหนบ้างนะคะเขาก็จะ list มาเลยซึ่งเราก็ไปไหว้กันจบภายในวันเดียวก็จะอยู่แถวย่านนครปฐมซะส่วนใหญ่บังเอิญมีอยู่วัดหนึ่งซึ่งแบบว่า เป็นจังหวะที่แบบ คือมันเป็นจังหวะแบบ ตื่นเต้นอะเหมือนเจมส์บอนด์เลยนะเวลาเราไปในลักษณะนี้ก็คือว่าเราไปถึงวัดวัดนั้นเนาะโบสถ์ปิดแล้ว โบสถ์ปิดแล้วโหเป็นอะไรที่แบบนั้นมากแต่บังเอิญว่าเราก็เดินมาแล้วเจอพระองค์หนึ่งที่มีกุญแจโบสถ์นะคะพอแจ้งท่านท่านก็เลยให้เราเข้าไปกราบไหว้แล้วก็ได้รูปมาครบครันเมื่อเราอัดรูปนะคะที่คุณแม่ไหว้พระองค์ต่างๆที่อาจารย์ไพศาลแนะนำแล้วนะคะ ก็เน็ตก็จะมีหน้าที่เนาะ ไปส่งรูปเนี้ยให้กับอาจารย์ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรเดินทางไปนั่นแหละวันนั้นนะคะเน็ตเจอแบบผู้คนล้นหลามมากคือมากันเป็นคันรถบัสอะมาเป็นรถทัวร์เลยลงมาเพื่อกราบไหว้อาจารย์ไพศาลแล้วก็ขอให้อาจารย์ไพศาลช่วยบางคนก็มีทุกข์มากมายบางคนก็ไม่ได้มากมายหรอกแต่ก็ตามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เน็ตก็ได้เห็นนะคะว่าโอ้โหจำนวนคนที่เข้ามาพบเจออาจารย์เนี่ยช่างเยอะจังเลยก็แบบ ตกใจเนาะแต่ว่าในแต่ละวันพอคณะทัวร์นั้นกลับไปตัวเน็ตก็ได้เข้าไปพบอาจารย์ไพศาลแล้วก็มอบรูปที่ ถ่ายไว้นะคะที่กับของพี่ชายที่คุณแม่ท่านทำแทนแล้วก็มอบให้ แล้วจากนั้นเราก็กลับมาเราก็จะต้องรอจังหวะนะคะที่ท่านจะ ดูจากรูปเนี้ยแล้วท่านก็จะนิมิตเนาะเชื่อมต่อจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเนี่ยเราก็รอ รอรอแล้วก็รอแต่การรอของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นใจจดใจจ่อเพราะคนป่วยของเราอ่ะป่วยหนักอยู่แล้วไงเราอยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะสุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็พอถึงวันนะคะอาจารย์ก็ผู้ช่วยแบบคนที่พาเราไปก็โทรมาบอกว่า ให้ขึ้นไปนะคะเพราะอาจารย์ไพศาลเนี่ยนิมิตเชื่อมเรียบร้อยแล้วและให้เราขึ้นไปเพื่อรับคำตอบตอนนั้นนะคะเน็ตก็คือเป็นตัวน้องเนาะน้องสาวที่ขันอาสาไปรับเรื่อง เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายอยู่ห้อง ICU แล้วคุณแม่หรืออะไรเขาก็ต้องเฝ้าเพราะมันอยู่ในช่วงวิกฤตกันหมดแล้วเงี้ยค่ะ พอถึงสนามบินเชียงใหม่นะคะเพื่อนก็มารับจากเชียงใหม่แล้วก็ขับรถตรงไปลำพูนที่บ้านอาจารย์ไพศาลนะคะเน็ตอะจำได้ว่าวันนั้นอะเน็ตไปถึงเป็นคนแรก แต่การไปถึงบ้านอาจารย์เป็นคนแรกก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้คิวแรก ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์จะจิ้มอะค่ะว่าจะจิ้มคนไหนใจเราอยากได้คิวแรกอยู่แล้วแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะ สักพักหนึ่งนะคะอาจารย์ไพศาลก็ลงมาท่านก็ลงมานั่งใต้ต้นไม้ข้างบ้านนะคะพวกเราก็ลากเก้าอี้มานั่งเนาะก็นั่งฟังแล้วอาจารย์ไพศาลก็จะมีคนอยู่แบบสักประมาณแบบ 6-7 คนนะคะแล้วอาจารย์ก็จิ้มคนคนหนึ่ง <laughs> ซึ่งไม่ใช่เรา ใช่แล้วค่ะมันไม่ใช่เราตอนนั้นนะใจเน็ตนี่หูร้อนเป็นไฟเลยว่าโอ๊ยทำไมอาจารย์ไม่เรียกโอ๊ยทำไมอาจารย์ไม่เรียกอาจารย์ไม่เรียก โอ้ยพี่ชายฉันอยู่ในห้อง ICU นะโว้ยแบบเดือดร้อนมากแล้วมาเป็นคนแรกด้วยนะอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอผู้ชายคนนั้นนะคะได้เล่าเรื่องราวของเขาว่า ภรรยาเขาป่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ โอเค ก็เริ่มเบาบางลงนะก็คือก็รู้ว่าคนนี้ก็ทุกข์ไม่ต่างจากเรา แล้วพอเสร็จพอจบคนแรกนะคะพอมาคนที่สอง เราก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นเราต้องเป็นเราสินะต้องเป็นเราสินะปรากฏว่าอาจารย์ก็จิ้มไปที่น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เราแล้วน้องก็เล่าเรื่องราวการป่วยของคุณพ่อเขา ฟังไปก็เริ่มจุกอยู่ที่ลำคอ เคสหนึ่งเคสสองแล้วก็มาถึงเคสที่สาม ก็มีการเล่าว่า คนในครอบครัวเขาป่วยอย่างไร ทั้ง1 2และ3เคสล้วนหนักหนาสาหัส บางคนอาจจะเท่าๆกับเราแต่ก็มีบางคนนะคะที่หนักหนาสาหัสกว่าเราในนาทีนั้นนะคะเน็ตนี่นะด่าตัวเองในใจเลยนะแบบตำหนิตัวเองในใจแบบแกนี่นะเน็ตมันเห็นแก่ตัวมากๆเลยตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ดูดิเขาสามคนล้วนมีความทุกข์เราอ่ะยึดเอาแต่ตัวเองเธอนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเน็ตพอเน็ตคิดแบบนั้นนะ เธอนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเน็ตเนี่ยพอเน็ตคิดแบบนั้นนะ ปึ้งเดียวอาจารย์ไพศาลจิ้มมาที่เน็ตทันทีเลยค่ะบอกว่าอ่ะคนต่อไป เน็ตก็เล่าเรื่องราวของพี่ชายให้ฟังแล้วท่านก็แนะนำเนาะให้เราจดโน้ตว่าพี่ชายเราอ่ะนอกพอเปิดบุพกรรมแล้วอ่ะต้องไปหานะคะ ผู้ที่เขาจะต้องเขาเรียกอะไรไปขออโหสิกรรมนะตามรายชื่อต่างๆท่านก็ให้มา3คน ให้มา3รายชื่อพอเราได้ทุกอย่างแล้วนะคะก็ จะถึงคิวต่อไปเนาะเราก็จะเตรียมออกเน็ตก็เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบซองนะคะที่ใส่สตางค์ไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ไปยื่นให้ท่าน อาจารย์ไพศาลถามว่า อะไร เราก็บอกว่าแทนคำขอบคุณนะคะที่อาจารย์เมตตาเนี่ยอาจารย์บอกไม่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  ไม่เป็นไรเราก็อ้าวแล้วอาจารย์จะได้อะไรอาจารย์บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจารย์บอกเก็บไปซะเก็บไปแล้วก็กลับไปทำตามที่อาจารย์บอก เราก็เลยแบบ แบบรู้สึกประหลาดใจเนาะเพราะว่าจริงๆท่านรับแขกมากมายท่านไม่ได้อะไร แต่เรื่องแก้กรรมของพี่ชายเราจะไม่ขอเล่าเนาะแต่เล่าในเคสที่เน็ตรู้สึกแล้วก็ได้สัมผัสกับอาจารย์ไพศาลดีกว่า พอมาถึงจังหวะที่ เน็ตเนี่ยได้สัมผัสกับท่านทั้ง3ครั้งเนี่ยเน็ตรู้สึกว่า ท่านเป็นคนมีเมตตาก็เลยเล่าให้หลายๆคนในชีวิตในช่วงนั้นที่อยู่รายล้อมเราอะฟังบังเอิญนะคะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเป็นน้องสนิทกับเน็ตนะคะเขาอยากไปกราบอาจารย์ไพศาลเขาก็โทรมาพี่เน็ตครับผมอยากไปหาอาจารย์ไพศาลครับ คำแรกที่เน็ตถามเขาเลยถามว่าเขามีความทุกข์อะไร เขาตอบไปว่าไม่มีครับพี่แต่ว่าเผื่อจะได้ถามอะไรบางอย่าง เน็ตก็ตอบกับน้องชายแบบว่าน้องรุ่นน้องท่านนะคะบอกว่าถ้าไม่มีอะไรพี่ว่าเราอย่าไปเลยเพราะว่าปล่อยให้อาจารย์ไพศาลเนี่ยท่านได้ช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ยากกว่าเราดีกว่า เพราะคนที่ไปหาท่านทุกข์แบบมหาศาลทั้งนั้นถ้าทุกข์ของเรากิ๊กก๊อกกุ๊กกิ๊กแบบว่าอย่าไปเลยน้องชายก็บอกโอเคครับงั้นได้ครับพี่เน็ตได้ได้ได้ นั่นแหละค่ะก็คืออาจารย์ไพศาลที่เน็ตได้สัมผัส และเน็ตก็อยากจะบอกว่าจากการ search Google ครั้งนั้นที่ถามว่าอาจารย์ไพศาลคือใครสำหรับเน็ตนะคะได้คำตอบตั้งแต่วันนั้นที่ใต้ต้นไม้เลยนะคะว่าอาจารย์ไพศาล คือผู้มีเมตตาค่ะ